เมื่อก่อนต้มไข่อย่างไรหรอ มันต้องตั้งเวลาไว้คอยเฝ้ากลัวจะทำได้ไม่ดี ตอนนี้ฉันใช้เครื่องนึ่งไข่นี้ ขนาดเล็กเรียบง่ายและใช้งานง่าย ไม่ต้องกังวลกับการต้มไข่แล้วลืมปิดไฟ สามารถทำอาหารเช้าสำหรับทั้งครอบครัวได้ ปรับร้อนได้หกระดับ ทำได้ง่ายเพียงคลิกเดียว ตั้งเวลาล่วงหน้าก็ได้ หากคุณไม่ต้องการตื่นแต่เช้าเพื่อทำอาหาร เพื่อให้มีอาหารกินในเช้าวันถัดไป ไข่ตุ๋นโยเกิร์ตนมร้อนก็ได้ หลายฟังก์ชันให้คุณเลือก ควรมีไว้ที่บ้าน ช่วยประหยัดเวลาและแรงได้จริงๆ ตอนนี้โรงงานขายตรง เหลืออีกสามชั่วโมงเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนชอบสั่งเลย เมื่อก่อนต้มไข่อย่างไรหรอ มันต้องตั้งเวลาไว้คอยเฝ้ากลัวจะทำได้ไม่ดี ตอนนี้ฉันใช้เครื่องนึ่งไข่นี้ ขนาดเล็กเรียบง่ายและใช้งานง่าย ไม่ต้องกังวลกับการต้มไข่แล้วลืมปิดไฟ สามารถทำอาหารเช้าสำหรับทั้งครอบครัวได้ ปรับร้อนได้หกระดับ ทำได้ง่ายเพียงคลิกเดียว ตั้งเวลาล่วงหน้าก็ได้ หากคุณไม่ต้องการตื่นแต่เช้าเพื่อทำอาหาร เพื่อให้มีอาหารกินในเช้าวันถัดไป ไข่ตุ๋นโยเกิร์ตนมร้อนก็ได้ หลายฟังก์ชันให้คุณเลือก ควรมีไว้ที่บ้าน ช่วยประหยัดเวลาและแรงได้จริงๆ ตอนนี้โรงงานขายตรง เหลืออีกสามชั่วโมงเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนชอบสั่งเลย